ประเด็นแรกของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากๆนั่นก็คือ ประเด็นเรื่องของความรักรักต่างวัยของคุณแอฟทักษอรกับน้องนนกุลเนี่ยแหละค่ะจะรักกันยืนยาวมากน้อยแค่ไหนนะฮะเรามาวิเคราะห์เรามาแยกแยะเรื่องนี้กันดีกว่าสืบเนื่องมาจากเส้นทางความรักของเขาและเธอทั้งคู่โคจรมาเจอกันจากคนที่ต่างวัยนะคุณผู้ชมคุณแอฟทักษอรเนี่ยเกิดวันที่ 27 ตุลาคม 2523 นะฮะนั่นก็คืออายุ 43 ปีส่วนน้องนนกุลค่ะคุณผู้ชมอายุนะต้องบอกเลยโอ้โหเป็นเพียงตัวเลขนะคุณผู้ชมน้องเนี่ยเกิดวันที่ 6 มิถุนายน 2539 27 ปีอ่ะบวกลบคูณหารบวกลบคูณหาร ห่างกัน 16 ปีเต็มๆค่ะคุณผู้ชมขาแต่อย่างที่บอกนะว่าอายุ มันเป็นเพียงตัวเลขอุปสรรคเรื่องของอายุไม่ได้เป็นผลแต่ทั้งคู่อยู่คนละโคจรนะฮะต่างคนเนี่ยก็ต่างเล่นละครกันไปอยู่กันคนละค่ายอยู่กันคนละช่องแต่วันเวลาพอเหมาะอย่างที่เขาบอกค่ะว่าความรักเนี่ยมันมาบรรจบกันได้ลงตัวจริงๆนะฮะทั้งคู่โคจรมาเจอกันในซีรีส์เรื่องดังค่ะเรื่องนี้หารักด้วยใจเธอแม้ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ Find Yourself นั่นเองค่ะหลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหฉันติดตามมาโดยตลอดนะฮะมาในเวอร์ชั่นไทยค่ะก็ได้พระเอกนางเอกอย่างน้องนนกุลนะฮะมาเจอกับคุณแอฟทักษอรแต่หลังจากนั้นค่ะรักมันเกิดขึ้นกลางกองละครเกิดขึ้นกลางกองซีรีส์เรียบร้อยหลังจากที่ประกาศนะฮะว่ามีนักแสดงรายชื่อดังต่อไปนี้นักแสดงเนี่ยเขาจะต้องทำการบ้านกัน ทำความรู้จักกันซึ่งน้องนนกุลเป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมขาที่เรียกว่านักแสดงอนาคตไกลเขามีการทำการบ้านด้วยการต่อบทด้วยการทำให้ตัวเองเนี่ยอินไปในอารมณ์ของละครเรื่องนั้นๆเนี่ยนะคะคุณน้องนนกุลเนี่ยเขาก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่าพี่แอฟครับผมเนี่ยต้องจำลองบทบาทในตัวละครแล้วแหละงั้นก็ขอจีบก่อนเป็นการทดลองจีบลองจีบในที่นี้หมายความว่าจะทำให้ตัวละครในเรื่องเนี่ยมัน smooth เรียกว่าเป็นการละลายพฤติกรรมนั่นเองค่ะแต่พฤติกรรมในครั้งนี้เนี่ยจากละครที่บทบาทสมมุติกลายเป็นเรื่องราวรักซึมลึกไปในบัดดลค่ะหลังจากนั้นค่ะนักข่าวเนี่ยไปเจอคุณแอฟทักษอรนะถามเลยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับละครเรื่องนี้ที่จะได้เล่นกับพระเอกน้องใหม่อย่างน้องนนกุลเนี่ยแหละค่ะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคะคุณแอฟเนี่ยเขาบอกแบบนี้นะบอกว่าน้องนนกุลเนี่ยเขามีความพยายามเรื่องของการแสดงมากๆทำให้คุณแอฟเนี่ยมีประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของการแสดงนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนักแสดงพระเอกนางเอกโคจรมาเจอกันต้องมีการละลายพฤติกรรมแบบนี้ข่าวนี้นะฮะก็หลายๆคนยังไม่ได้ให้ความสนใจมากนักแต่ หลายๆคนให้ความสนใจเรื่องราวของคุณแอฟทักษอรกับใครรู้ไหมคุณผู้ชมคุณพิธานั่นเองค่ะนะฮะซึ่งคุณพิธาเนี่ยโอ้โหเป็นนักการเมืองชื่อดังนะซึ่งก็ต้องบอกว่าถูกจับคู่กับคุณแอฟทักษอรด้วยกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคุณผู้ชมไปไหนมาไหนหรือเข้าไปคอมเมนต์กันนะฮะหรือแม้แต่คุณลูกของทั้งคู่เนี่ยเจอกันเนี่ยนะฮะเขาก็จะบอกว่าโอ้โห คู่นี้เหมาะสมกันมากๆนะคะอีกคนนึงก็เรียบร้อยมากเลยอีกคนนึงก็เป็นนักการเมืองที่อนาคตไกลแล้วดูโด่งดังด้วยนะฮะแต่ จิ้นไปจิ้นมาจิ้นมาจิ้นไปค่ะสุดท้ายแล้วความลับมาเฉลยในวันไหนรู้ไหมคุณผู้ชมในวันที่มันเป็นคอนเสิร์ตงานคอนเสิร์ตนี้ค่ะเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อีกเช่นกันเด็กๆเนี่ยชอบมากนะ Beatles and the Beast ค่ะซึ่งในวันนั้นเนี่ยนักข่าวก็จะจับภาพคุณพิธาจับภาพคุณแอฟทักษอรนะฮะและบุคคลที่เดินตามหลังคุณแอฟทักษอรค่ะนั่นก็คือน้องนนกุลนั่นเองและน้องนนกุลเนี่ยถือแจ็คเก็ตนะฮะแล้วก็ถือของให้กับน้องปีใหม่ด้วยหลายๆคนก็บอกว่าฉันไม่โฟกัสเรื่องราวของคุณพิธากับคุณแอฟทักษอรแล้วแต่ฉันเนี่ยจะไปโฟกัสเรื่องราวของน้องนนกุลกับคุณแอฟทักษอรต่างหากจากคู่จิ้นก็กลายเป็นคู่ที่ถูกจับตามองรักต่างวัยได้จริงหรือเปล่านะฮะในที่สุดคุณแอฟก็ออกมาเปิดใจค่ะคุณผู้ชมขาว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะหัวใจก็กระชุ่มกระชวยเนี่ยแหละดูมีความสุขแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็เข้ามาเม้นเข้ามาแซวแต่เหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมขาที่เหมือนว่าทั้งคู่นะฮะจะเริ่มเปิดตัวมากขึ้นนั่นคือในวัน อะไรคุณพ่อของคุณแอฟทักษอรนั่นเองค่ะคุณพ่ออนุสรณ์นะคะพักสุขเจริญนะคะได้เสียชีวิตค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าในงานในทุกๆคืนเนี่ยน้องนนกุลก็อยู่เคียงข้างกับคุณแอฟทักษอรมาโดยตลอดและหลังจากนั้นค่ะคุณแอฟทักษอรก็เปิดใจนะคุณผู้ชมก็บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นการกำลังคุยกันกำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะฮะส่วนน้องนนกุลยืดอกปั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 กแบบชัดเจนมากว่าผมกำลังจีบพี่เขาเนี่ยแหละครับตอนนี้เนี่ยยังไม่เรียกว่าแฟนนะแต่ว่าคือคนพิเศษคือคนที่กำลังคุยอยู่เรื่องของอุปสรรคอายุที่ห่างกัน16ปีไม่ได้เป็นผลเลยนะฮะและล่าสุดน้องนนกุลเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนไม่กลัวแฟนคลับไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นมองอนาคตไว้เรียบร้อยแล้วว่าอีก3ปี 3 ปีถ้าทุกอย่างลงตัวถ้าทุกอย่างพร้อมเนี่ยพร้อมแต่งงานในทันที นี่คือความรักค่ะคุณผู้ชมขาที่น้องนนกุลเปิดใจและบอกแบบชัดเจนว่า คนนี้แหละคือคนที่ผมรักคนนี้แหละคือคนที่ผมเนี่ยอยากจะแต่งงานด้วยย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมขาที่คำถามที่หลายๆคนถามว่าแล้วคุณแอฟกับคุณนนกุลจะรักกันยืดยาวหรือเปล่านะฮะในเมื่อน้องนนกุลเนี่ยเขาให้คำมั่นสัญญาขนาดนี้ว่าอีก3 ปีถ้าทุกอย่างพร้อมบ้านพร้อมอนาคตพร้อมครอบครัวพร้อมเนี่ยแต่งแน่นอนแต่หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมขามันก็มีกระแสข่าวออกมาอีกคนน่าจะเป็นแบบ เกรียนคีย์บอร์ดขี้อิจฉาหรือเปล่าไม่แน่ใจมีการเข้าไปคอมเมนต์นะคุณผู้ชมบอกว่าคู่คุณแอฟทักษอรกับน้องนนกุลเนี่ยคล้ายๆกับคู่แม่กับลูกเลยอะนี่ไงคอมเมนต์นี้ค่ะคุณผู้ชมขาก็ถูกแฟนคลับนะฮะหรือว่าถูกคนที่อัปเดตข่าวเนี่ยมาคอมเมนต์เรียกว่ารุมคอมเมนต์เลยทีเดียวคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ค่ะค่อนข้างแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันเดี๋ยวเล็กซี่ขออนุญาตยกตัวอย่างหน่อยนะฮะสดๆเลยนะคุณผู้ชมอ่านกันตรงนี้เลยเขาบอกว่าอยากเห็นหน้าคนคอมเมนต์จังเลยที่บอกว่าคุณแอฟเนี่ยกับน้องนนกุลเนี่ยเหมือนแม่กับลูกนะฮะและบางคนก็บอกว่าสวยหล่อเหมาะสมกันดีแล้วนะคะเรามองว่าคุณแอฟเนี่ยหน้าเด็กตลอดกาลเลยน่ารักมากๆเลยนะฮะบางคนก็บอกว่าหัดยินดีกับความสุขของคนอื่นบ้างสิบางคนก็บอกว่าขออนุญาตใช้คำนี้นะเขาคอมเมนต์มาจริงๆนะคุณผู้ชมเสลิมมากจะเหมือนแม่กับลูกหรือเหมือนยายกับหลานมันก็ชีวิตเขาหัดร่วมยินดีหัดมีความสุขกับชีวิตคนอื่นบ้างบางคนก็บอกว่าน่ารักมากๆเลยนะฮะบางคนบอกแบบนี้ค่ะได้กินผู้สูงอายุแล้วแน่เลยนะคะอุ้ยคอมเมนต์อันนี้ค่อนข้างแรงนะคุณผู้ชมหัดยินดีกับคนอื่นบ้างสี่สูนะคะชอบจังเลยน่ารักดีนะคะเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยเนี่ยบางคนเนี่ยคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเถอะนะคะอันนี้เล็กซี่อ่านตามคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้มีความคิดเห็นส่วนตัวแต่อย่างใดนะแต่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยจะบอกแบบนี้เลยค่ะว่าคู่นี้ดูเหมาะสมกันมากนะคู่นี้ดูเป็นอะไรที่แบบเคมีเข้ากันหรือหลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยเบื่อข่าวแอฟทักษอรเบื่อข่าวน้องนนกุลแล้วก็ไปอัปเดตข่าวอื่นสิคะไปดูการเมืองไปดูเหตุบ้านการเมืองไปดูข่าวอื่นๆก็ได้ข่าวบันเทิงค่ะดูให้เป็นความบันเทิงดูให้เป็นความสนุกสนานนะฮะคุณนนกุลเนี่ยชัดเจนขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรชัดเจนขนาดนี้แล้วค่ะส่วนคุณแอฟทักษอรนะฮะก็พาน้องนนกุลเนี่ย ไปงานเห็นนะล่าสุดเนี่ยไปงานวันปีใหม่ของมาดามแป้งที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวแบบชัดเจนและน้องนนกุลในปีนี้พิเศษกว่านั้นน้องนนกุลร้องเพลงค่ะคู่ชีวิตซึ่งคุณแอฟทักษอรนั่งอยู่ข้างๆนั่นหมายความว่าอย่างไรจ๊ะ ชัดเจนนะไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้แล้วทางด้านน้องนนกุลค่ะคุณผู้ชมเขาก็มีการรวมรุ่นรวมกลุ่มเพื่อนสนิทเช่นกัน และก็มีบวกหนึ่งด้วยบวกหนึ่งนั่นหมายความว่าจะพาคนพิเศษไปหนึ่งคนนะฮะนี่คือพาคุณแอฟทักษอรเนี่ยไปร่วมงานรวมกลุ่มเพื่อนของน้องนนกุลนั่นหมายความว่าอย่างไรตอนนี้เริ่มไปมาหาสู่กันเรียบร้อยแล้วนะฮะฝ่ายชายอย่างน้องนนกุลก็พาคุณแอฟไปร่วมในกลุ่มเพื่อนฝั่งคุณแอฟทักษอรก็พาน้องนนกุลเนี่ยนะฮะไปร่วมปาร์ตี้เจอการจอยๆกันในกลุ่มเพื่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าความรักคู่นี้ค่ะ น่าจะยืนยาวอย่างแน่นอนค่ะส่วนแมงมงแมงเมาส์เนี่ยให้เมาส์กันต่อไปแล้วคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคู่นี้คู่คุณแอฟคู่น้องนนกุลเนี่ยนะฮะจะรักกันยืนยาวหรือเปล่าอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือลองแสดงความคิดเห็นมาบอกกันหน่อยนะคะ